สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกับ Namrin Channel อีกเช่นเคยค่ะ วันนี้ชวนทุกคนเข้าป่ามาเก็บดอกดินด้วยกันค่ะ ที่เห็นอยู่นี่ดอกดินกำลังขึ้นเต็มเลยนะคะ จะพบเห็นแล้วก็เจอสามารถเก็บเขาได้ในช่วงฤดูฝนนี่แหละค่ะคุณผู้ชม1ปีก็จะเก็บได้ในช่วงนี้ละค่ะ มีเพียงครั้งเดียวเองค่ะแม่นางจะเก็บไปทำชาสมุนไพร แล้วก็บางส่วนจะเอาไปทำขนมดอกดินกันค่ะ ดอกดินก็จะสามารถพบได้ตามป่าที่มีความชุ่มชื่นในช่วงฤดูฝนแบบนี้ล่ะค่ะ บางที่ก็จะเรียกดอกดินแดง ซอซวย ปากจะเข้ บางที่ก็จะเรียกศพแล้งค่ะ หรือว่าหญ้าดอกขอ ท่านเรียกว่าอะไรก็อย่าลืมคอมเมนต์มาให้พวกเราได้รู้ด้วยกันนะคะ เขาจะอยู่แบบกาฝากค่ะคุณผู้ชม ก็จะมีต้นเป็นปุ่มปมค่ะ เบียดอยู่กับรากไม้อื่นๆเลยค่ะ เนี่ยค่ะ ที่เห็นอยู่นี่จะขึ้นอยู่ใต้ต้นไม้ในป่าเลยนะคะ ที่แม่นางเข้ามาเก็บนี่ก็จะเป็นป่าชุมชนที่อยู่แถวบ้านค่ะ เราเข้ามาเก็บเห็ดแล้วก็รวดเก็บดอกดินออกไปด้วยเลยค่ะ เอาไปทำประโยชน์เป็นชาสมุนไพรแล้วก็ทำขนมได้ค่ะ เขาจะมีก้านออกมายาวๆแบบนี้เลยนะคะ ดอกก็จะมีลักษณะเป็นสีขาวนวลค่ะ ดอกโผล่ออกมาเหนือดินค่ะคุณผู้ชม ลักษณะกลีบดอกก็จะเป็นหลอดค่ะ สีม่วงเข้มเลยค่ะ ตอนปลายก็จะเป็นแฉกๆเลยนะคะ ก็จะขึ้นอยู่ตามป่าชื้นๆในฤดูฝนแบบนี้เลยค่ะ ที่เห็นขึ้นอยู่ตามป่าหลายๆท่านก็คิดว่าจะไม่สามารถที่จะรับประทานได้นะคะ แต่ที่จริงแล้วดอกดินนั้นสามารถที่จะนำมารับประทานได้เลยค่ะคุณผู้ชม แถมยังดีอีกด้วยค่ะ เอาไปทำขนมดอกดินก็จะให้ลักษณะของเนื้อขนมนั้นมีลักษณะเป็นสีม่วงค่ะคุณผู้ชม เป็นชาสมุนไพรก็จะได้น้ำชาสมุนไพรที่เป็นสีออกม่วงๆค่ะ แบบนี้เลยนะคะ เขาจะมีสรรพคุณเป็นสมุนไพรฤทธิ์เย็นค่ะคุณผู้ชม ดีต่อสุขภาพมากเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูด้วยกันค่ะว่าดอกดินนั้นดีต่อสุขภาพของเรายังไงบ้างค่ะ ใช้ทุกส่วนของดอกดินเลยค่ะ นำมาต้มน้ำชงชาดื่มค่ะ ใช้แก้เบาหวานได้เลยค่ะคุณผู้ชมสำหรับท่านไหนที่เป็นเบาหวานนะคะ ทั้งต้นนั้นจะมีรสชาติที่ขมเล็กน้อยค่ะ จะมีสรรพคุณเป็นสมุนไพรฤทธิ์เย็นค่ะ แต่ลักษณะของเขานั้นจะมีฤทธิ์ต่อปอดไต แล้วก็ทางเดินปัสสาวะค่ะ ใช้เป็นสมุนไพรขับพิษร้อนถอนพิษไข้ได้เลยค่ะ ทำให้เลือดเย็นขึ้นค่ะ แล้วก็ยังช่วยแก้อาการเจ็บคอ แก้คออักเสบได้ค่ะ แก้ต่อมทอนซิลอักเสบค่ะ แล้วก็ยังช่วยแก้อาการติดเชื้อในระบบทางเดินปัสสาวะได้อีกด้วยค่ะ ทั้งต้นนั้นสามารถนำมาแช่กับน้ำมันงา ใช้เป็นสมุนไพรทาแก้โรคผิวหนังได้อีกด้วยนะคะ นำมาทาแก้แมลงสัตว์กัดต่อยได้อีกด้วยค่ะ ทั้งต้นนั้นเรานำมาต้มกับน้ำ ดื่มเป็นสมุนไพร แก้บวม แล้วก็ช่วยแก้อาการปวด อาการบวมได้เลยค่ะ ช่วยแก้ไขข้ออักเสบค่ะ คุณผู้ชมกระดูกอักเสบ ด้วยการใช้ต้น 30 กรัม นำมาตำคั้นเอาน้ำผสมกับผงชะเอมค่ะ ประมาณ 5 กรัม หรือจะนำไปต้มกับน้ำ สามารถดื่มหรือรับประทานได้เลยค่ะ การใช้ดอกดินนำมาเป็นสมุนไพรนั้น การใช้ต้นแห้งก็จะใช้อยู่ประมาณครั้งละ 3-10 กรัมค่ะ นำมาต้มกับน้ำ ใช้ดื่มแล้วก็รับประทาน ส่วนที่จะนำมาทาภายนอกใช้ภายนอกก็สามารถใช้ต้นสดนำมาตำแล้วก็พอกบริเวณที่มีอาการได้เลยค่ะ นอกจากนี้แล้ว ดอกดินนั้นจะมีรสจืดเย็น สามารถนำมาลวกหรือว่านึ่งรับประทานเป็นผักจิ้มกับน้ำพริกต่างๆได้เลยค่ะ ดอกสดหรือว่าดอกแห้งนำมาสกัดคั้นเอาน้ำ ใช้เป็นสีผสมอาหารได้เช่นกันค่ะ โดยจะให้สีม่วงหรือว่าสีน้ำเงินเข้มเกือบดำทีเดียวเลยค่ะ ใช้แต่งสีหน้าข้าวเหนียวให้เป็นสีม่วงดำหรือที่เรียกว่าน้ำมะหม่าข้าวนั่นเองค่ะ เมื่อถูกออกซิไดซ์จากออกซิเจนในอากาศแล้วก็จะเปลี่ยนเป็นสีดำค่ะคุณผู้ชม ดอกดินนั้นเมื่อนำไปคั้นกับน้ำผสมกับข้าวเหนียว แล้วนำไปนึ่งก็จะทำให้ข้าวเหนียวนั้นมีลักษณะเป็นสีม่วง หรือที่เราเรียกกันว่าข้าวก่ำนั่นเองค่ะ ส่วนของดอกนำมาโขลกผสมกับแป้ง น้ำตาล แล้วก็ผสมกะทิทำเป็นขนมดอกดินได้ค่ะ ด้วยการนำดอกสดไปผึ่งแดดให้แห้งพอหมาดๆ แล้วนำมาสับรวมกับแป้งข้าวเหนียว แป้งข้าวเจ้า แล้วก็กะทิ ขนมชนิดนี้หากใส่ดอกดินแดง เพียงอย่างเดียวจะไม่เป็นสีดำค่ะ ถ้าอยากให้เป็นสีม่วงค่อนข้างไปทางดำ เราจะผสมกับกาบมะพร้าวเผาไฟเล็กน้อย เสร็จแล้วคลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ ในส่วนผสมต่างๆ นำไปนึ่งไฟให้สุก ก็จะได้ขนมดอกดินที่แสนอร่อยค่ะ ในการทำขนม หากท่านใส่แต่เพียงดอกดินอย่างเดียวในปริมาณที่มากๆ อาจจะทำให้ขนมนั้นมีรสชาติที่เฟือน ไม่อร่อยได้ค่ะ ดอกดินนั้นจะเกิดอยู่ตามธรรมชาติค่ะ หลายๆท่านที่ต้องการจะปลูก ไม่แนะนำให้ท่านนำออกไปปลูกค่ะ เพราะเขาเป็นพืชที่อิงอาศัยอยู่กับต้นไม้ใหญ่ในป่านะคะ เกิดแล้วก็อาศัยกับต้นไม้ชนิดอื่นๆในการเจริญเติบโต เป็นกาฝากที่อยู่กับต้นไม้ชนิดอื่นๆค่ะ จะเจริญเติบโตได้ดีในป่านะคะ ด้วยความอุดมสมบูรณ์ของดินที่อยู่ในป่า ธรรมชาติแล้วก็อากาศที่เหมาะสม จะทำให้เขานั้นออกมากในช่วงฤดูฝนค่ะ เราค่อยเก็บดอกของเขามารับประทานกันนะคะ เอามาฝากทุกท่านในวันนี้ค่ะ ส่วนคลิปหน้านั้นจะเอาอะไรมาฝากทุกท่าน ก็อย่าลืมติดตามไปด้วยกันค่ะ ขอให้ทุกท่านมีความสุข สุขภาพแข็งแรงกันทุกคน พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ